ขอเป็นกำลังใจ ให้กับคนไทยสิอยู่มองใดให้ปลอดภัยทุกท่าน
สิใต้เหนือกลางอีสานก็สู้เด้อสู้เด้อ
ขอ เฮาขอเป็นแรงใจให้ คนไทย จะอยู่ที่ไหนก็ตาม รู้ ว่าทุกคนกำลังบอบช้ำกับสถานการณ์โรคร้ายกระหน่ำบ่เศร้า
เห็น เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำถ้าบ่ออกไปทำโตคำก็บ่มีกิน เป็นห่วง อยากให้หมอทุกคนได้ยิน ฆ่ามันให้ตายบักโควิด สิบเก้า เฮาส่งใจให้
หากหมดหวัง สู้บ่ไหว ขอส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจให้ได้
ขอเป็นกำลังใจ ให้กับคนไทยสิอยู่หม่องใดให้ปลอดภัยทุกท่าน สิใต้เหนือกลางอีสานก็สู้เด้อสู้เด้อ
ขอเป็นกำลังใจ สู้น้ำกันไปเขาต้องผ่านได้ทุกเรื่องที่เจอ ของ อีกบ่ดนดอกเด้อสิกลับมา
ทำกิจกรรมอะไรคะ
คือเก่า
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาให้กำลังใจ พี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าต้อง ประสบอยู่กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะชุมชนเก้าเส้งเนี่ยซึ่งเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็เป็นชุมชนที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่น แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็น เรียกว่าพื้นที่ที่มี พี่น้อง ติดเชื้อ จำนวนมากพอสมควร แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในการที่จะต้อง เอ่อเรียกว่า ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการที่จะไม่ออกไปสัญจรไปมานะครับ มีอะไรก็ทางจังหวัดก็จะได้ดูแลอย่างเต็มที่ ประการที่สองก็อยากจะมาให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในเวลาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมในฐานะ ผู้แทนของกระทรวงมหาดไทยก็ดีผู้แทนรัฐบาลก็ดี มีความห่วงใยกังวลพี่น้องมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะต้อง อาจจะถูกเรียกว่าเขาเรียกว่าต้อง อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดลงการสัญจรไปไหนก็ลำบาก เป็นมาตรการที่เรามีความจำเป็นต้องใช้ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมเชื่อว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดไม่อยากใช้มาตรการควบคุมในเชิงพื้นที่ แต่เพื่อความปลอดภัยของสาธารณะเพื่อความปลอดภัยของชุมชน อันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องมีมาตรการเมื่อมีมาตรการขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้พี่น้องประชาชนมีความยากลำบากไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่จะอำนวยความสะดวกได้ เรื่องอาหารการกินเรื่องสาธารณสุขพื้นฐานต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมาดูแลอย่างใกล้ชิดต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสาธารณสุขจังหวัด ท่านองค์กรปกครองท้องถิ่นเจ้าหน้าที่เครือข่ายทั้งหมดนะครับที่ได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนเชื่อว่าทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบ้างที่ พี่น้องอาจจะไม่รับความสะดวกอันนี้ต้องขอความร่วมมือขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม นะครับ ผมคิดว่าวันนี้ เรามีประสบพื้นที่ที่มีปัญหาอย่างนี้อยู่ค่อนข้างจะมากพอสมควร นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสงขลาก็มีพื้นที่หลายพื้นที่ที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ก็ถือโอกาสนี้ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับให้กำลังใจทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันในเร็วนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับ เออผม
ปลอดภัย
จังหวัด มันเป็นที่หนึ่งมาหลายวันแล้ว นะครับ เราอาจจะ อยู่ที่จำนวนพื้นที่จำนวนประชากรที่ผ่าน การ ลดลงแล้ว การขึ้นเป็นที่หนึ่ง ตัวเลข ที่ที่เราเราไปสุ่มตัวอย่างได้ระยะหนึ่งแล้วก็มันก็ประกอบกับ